ตาย กระต่าย
กูมาดูหน้าตัวละครคนอื่นนี้อ่ะตัวละครแม่งแบบแทบจะล่องหนในความมืดไอ้น้อง โอ๊ย <laughs> มันไม่ได้ดำมันล่องหน ลูกกูเข้ามายังอ่ะ
เอาแล้ว
<laughs> ทำไมเลื่อนเรือขนาดนั้นลูก
อ่าพอดีว่าหนูโดนสลับตีนนิดหน่อย
เฮ้ยลูกลูก
มาเตอร์
เก็บเก็บต้นซากุระไว้เก็บต้นซากุระไว้นะ
เฮ้ย
เก็บต้น ต่อไปไว้ลูกเราต้องสร้างบ้านเลยลูก
ไป
ไว้ลูกการที่เราจะสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี อยู่นั้นเราจำเป็นที่จะต้อง ลูกคุณทำอะไร ลูกแม่จะบอกว่ามันตีทะลุกำแพงไม่ได้โลกนี้มันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น
ไม่ปิดหลายรอบแล้ว
โอ้ยโอ้ยสลามบุกบ้านโอ้ย
โอ้
น้องเบ้าเอ้ยน้องเบ้า โลกนี้มันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นผมเป็นช่างขุดนานเหลือเกินโอ้ยอึดอัดยืดยัดอ้าวัวกองไฟ ไว้ในบ้านเลย อืมลูกกูตายเพราะซอมบี้เลย อืมอืมตายอีกคนเลยโลกนี้มันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น อ้อ
ดังอ่ะ <laughs>
<laughs>
แม่มาดูใช่ไหม
เห็น ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น
แม่จะทำอะไรอ่ะ
ทำบ้านใต้ดินเล็กน้อย
เราจะสร้างลึกไหมอะแม่
ตีแม่ชอบเก็บด้านล่างไว้เป็นแบบห้องส่วนตัวอะไรเงี้ย
แล้วไอ้เกอาโม่เนี่ยใครอ่ะ
เราจะไปเม็กซิโก
กูถามไม่ตรงคำตอบอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ชายสวัสดี โอ้ยเหี้ย
โอ้ชีถูกลักพาตัวโดยซอมบี้ เอา เพราะฉะนั้นไปลงเหมืองกัน
อ๋อ
ลงเหมืองกันตอนกลางคืนเราทำอะไรไม่ได้ลูก เรามันกระจอก
ไม่ตายหรอก
กด S อ่านั่นแหละ คนเหมืองกว่าสามชีวิตนะฮะเดี๋ยวต่อสะพานให้ก่อนนะฮะแป๊บนึงนะฮะ
โอ้ย แม่ <chuckles> มาวางแผนให้หน่อย
ฮ่าฮ่าแกถูกทอดทิ้งเลยยังไงล่ะไอ้น้อง
โอ้ shit ball
อ๋ออ๋ออ๋อ
What the
ลูกกูโดนกับดัก กูต้องขุดให้เลย อ่าคิดถึงบรรยากาศตอนตัวเองเดินเหยียบแล้วก็บึ้มอย่างเลย
เปิด map ไปแล้วอ่ะ map มันถูกเปิดไปแล้วอ่ะ
เป็นแบบถูกเปิดที่เจฟต้องมาดูอย่างอันนี้เป็นอย่างแรกเลยเจฟ
จู่ๆก็รู้สึกควายขึ้นมาแล้วก็มีคำถามขึ้นมาในหัวเลยเว้ยเอ่อ กูวางบล็อกไหนวะ
ฮะ
บ้านแม่กูใช่ไหม
โอ๊ย
ลูกกูโดนสลามแดก เอ๊ะแชมป์โอ้
เออเหี้ยอะไรเนี่ย
ทรายตกใส่หัว damage หกสิบ
เฮียแล้วสายข้างบนก็มาทุบหัวเราเนี่ยตาย อืม
ห้าสิบแปดไม่ใช่เรื่องตลกกันนะ
เราจะขุดไปหา jellyfish นั่นหรือไม่
อยากลองไปก็ไปสิ ไม่มีอะไรที่แกถามและฉันจะห้าม มาสิ
ไม่แล้วกัน
เดี๋ยวทดลองให้ดูก็ได้
<laughs> อ่า
บอกแล้วไม่มีอะไรมากก็แค่สองทีตายเอง
ต้องใส่ว่าไอ้ ลูกลูกไอ้ไอ้ลูกธนูดวงดาวนี่มันทำอะไรได้วะ
ยิงแล้วทะลุ ลองใช้ดู
ลูกตา
ก็ไม่ทะลุนะ
ฮะ ทะลุตัวมอนนะ
เอาเหรอกุ๊ก เออดีทะลุจริงด้วยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเราอาจจะไม่รู้ไง ดังที่คนจีนคนเจ๊กได้เคยพูดไว้ ไม่รู้เท่ากับไม่ผิด
อี อีอี
โอ้ damage ลูก
ใช่
ลูกกูแบบโคตรแรงอ่ะ ไอ้เหี้ยเข้าทีละสองทีละสามมันแม่งตีเราทีเดียวแม่งเข้าห้าสิบ เอ้ยกูได้นี่ ได้โซ่ อุ้ยอุ้ยโอ้ลูกกู ตูดระเบิด
อ๋อ <laughs>
โอ้ชิดกูหลุด
คน
โอ้ไอ้เหี้ยกูตัวแตะ
<laughs> เห็นไหมโหมดนี้อ่ะมันไม่ยาก
ไม่ยาก ไอ
โอ้
มีคนตัวแตกหนึ่งทีเค
<laughs> เอ้ยเรารอเรารอจนถึงเช้าไหมแล้วเราค่อยออกสำรวจอ่ะน่ะเราไปกันสี่คนเลย ไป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 เราไปกันเถอะแล้วพี่เจี๊ยบทำไมมุ่งหน้าไปนู่นน่ะโคตรไวเลย เฮ้ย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 อู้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 เจ็บเจ็บขาขอโยบน
โอ้
archer archer เร็ว warrior เราไม่ไหวแล้วโอ้ย
รู้งานรู้งานรู้งานอยู่รู้งานอยู่กำลังไปเอาเหี้ยให้แตกไปละ
โอ้ ทอดทิ้งคนอื่นเนี่ยได้เวลาทอดทิ้งคนอื่น
พี่พี่ชายเอาเหี้ยให้แตกต่อหน้าต่อตากูเลย
เว้ย ช่วยด้วย
ว่ากลับบ้านเถอะ <laughs> กลับบ้านเถอะเราไปสำรวจอีกด่านไออีกฝั่ง <laughs> แชมป์ สนใจได้หน้าที่อันทรงเกียรติปะ
ฮะ
ตัดไม้ที
ทรงเกียรติมาก
ทรงเกียรติ
ทรงเกียรติมาก <laughs> ขอบคุณในเหี้ย
เราต้องการไม้มาสร้างบ้านเพื่อเราจะได้เอา เอ็น พี ซี ใหม่ มันจะมี เอ็น พี ซี ใหม่ที่ชื่อว่า Merchant เราจะสามารถซื้อของกับมันได้
อันนั้นแม่แกก็หายตัวจริงนะ
เฮ้ย กระบองเพชรพวกเนี้ยอาจจะดูไร้พิษภัยนะแต่ถ้าไปเล่นว่าคารามิตี้อ่ะมันเป็นอะไรที่มีภัยที่หายเลยไอ้เหี้ย
จริง เฮ้ย มีกระบองเพชรเหรอ คุณมันไหนอยากอยากได้อยากได้ดาบมันอยากได้ชุดมัน
นี่
อ่ะ
อ่ะ
ฮะ
โอ้ไอ ลูกลูกกูโดนมูราซากิสลาม
แล้ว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 คือแล้วคือตายไม่ตายนะตายต่อหน้าต่อตาเลย
นี่ไงโพโพ ยิงมัน
โปโปมูราซากิ
เมด
อิ
มันไอ้เหี้ยมันกำลังมูราสกิใส่กู
นั่นแหละ
ใครเป็นลิงวะ
ไปช่วยพ่อกัน
โอน
อ้อ
ทำไมแต่เอ้ยทำไมพื้นหลังมันดูเทาขึ้น
เอ่อ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมหลุมศพต้องห้ามเยอะ
อ่าฝาก
มันมันมันจะใกล้เข้าสู่คำว่า สุสานนะ หรือป่าช้านั่นแหละกูขุดเลย โอ้
เหี้ยกูเสือกแม่งกูกูคราฟธนูไฟมาสองพันกว่าอันเนี่ย
ฮะ
ลูกธนูไฟอ่ะ <laughs> กูกูกูกะ มาไม่นะกระลอก นะ กูยังเป็นซากอยู่เลย ไอ้เหี้ย
เอ้ยลูกๆมาดูนี่มาดูมาดูชุดพ่อกับชุดแม่นี่
เหี้ย What the fuck แม่งตายเหี้ย
รู้ไหมมันคือชุดกระบองเพชรเนี่ยไอ้ไปเอ้ยมืดมืดขนาดนี้เราต้องลงเหมืองแล้วนะ
ปกติเราลงมาต้องเจอถ้ำแล้วนะ ยังไม่เจอไง
อ่าเชื่อหมด
อ่า
นั่นคือความจริงเราขาดแคลนเราจนเรายากจนเฮ้ยแชมป์เห็นแร่นั่นไหม
กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้
ลูกกูระมัดระวังจัดอะ
สงสัยเข็ด
ขุดมัน โอ้ยนี่มันรูปอนิเมะ
โบนเออ
นี่นะพัดน่าจะชอบนะ
กูจมน้ำไปเหี้ยเออ
อะไรอ่ะโอ้ย
ตายเหี้ย
โอ้ my god
ไม่นะพัดก็ไปนี่กับไปดิแต่ว่าไก่อ่ะ
อาวุธแซ่แล้วนะ
เดี๋ยวกลับบ้านนะ โอ้ยเหี้ยไม่มียากลับบ้านอันนี้เดียว
นี่นี่
อ๋อโอเค <laughs> ไอ้เหี้ยกูดำน้ำไปแล้วพี่
ไอ้กูด้วย ไอ้กูมองไม่เห็น
โดนผีพายดูดไปแล้วไอ้น้อง
กูมองไม ช่วยด้วย
ปีนได้เดี๋ยวกูปีนได้ปีนมันขึ้นมา
กูจะตายแล้ว
ปีนมันขึ้นมา
บุบสลายเลยครับ
ไอ้เหี้ย
บุบสลาย อ๋อไอ้เหี้ยกูต้องใช้ทอดร้อยอันในน้อง มาแล้วแม่ได้อาวุธใหม่แล้วน้อง
เฮ้ย พ่อ
กูได้อาวุธใหม่แล้ว จากนั้นเราก็ใช้เวลาอยู่ในถ้ำไปพอสมควรถ้าให้นับได้ตามเวลาจริงก็ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงได้ เราใช้เวลาอยู่ในนั้นในการหาแร่คราฟของแล้วก็หาของอีกหลายๆอย่างทั้ง double jump ทั้งรองเท้าวิ่งเร็วและเรายังได้ลงอีเวนต์ Blood Moon อีกด้วยทุกอย่างนั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่นจนกระทั่งมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองเราอยู่ จากที่ไหน สักที่หนึ่ง อยู่ไหมฮะ นี่เว้ยสไปเดอร์แมน You feel a devil person watching you
What ไอแชมป์อันนี้คือกระจกเว้ยไว้มองไว้ว่าหน้าตัวเองแม่งโง่ขนาดไหนไม่ใช่
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันมาแล้ว ไอ้เหี้ยปืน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  ปืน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  วัด ไอ้เหี้ยจัดการไอ้ลูกขี้มุยมันด้วย
แม่สู้สู้
พยายามอยู่
กูว่านั่นคือลูกธนูกูแน่เลย
เอ้ยกูมีอะไรยิงบ้างอะ ชีวิตนี้กูมีอะไรยิงด้วยเหรอ ฉันรอดพวกแกได้ฉัน เก่ง <laughs> วัดนี่สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เฮ้ยเหี้ย อุ๊ยโอ้โหโอ้โหอย่ามาใกล้ฉัน อย่ามาใกล้ฉัน
โอน
โอ้
นภัสสู้ๆนภัสทำได้ นภัสทำไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
กูตายกูมัวแต่โยนของให้ลูกกูอยู่ เหี้ย
เอาล่ะมันถึงเวลาที่เราต้องขุดหลุมศพกันแล้ว
อย่าเพิ่งไม่ต้องไม่ต้องหรอก